สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Hungry Shark World นะทุกคน สังเกตอะไรที่เปลี่ยนไปไหม <laughs> ปลาฉลามไซส์เล็กลงใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตังที่มันน้อยลงนะครับ แล้วก็ของตกแต่งที่มันน้อยลง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคนก็คือ หลังจากที่ล้างเครื่องไปนะครับ แล้วก็โหลดกลับมาใหม่ใช่ไหมมันก็ไม่สามารถดึงตัวปลาฉลามเก่าๆของเรากลับมาได้ แต่ว่าตัว Google Play ที่เราผูกไว้อะมันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถโหลดปลาฉลามต่างๆ ที่เรากลับที่เราเล่นอ่ะกลับมาได้ สงสัยเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะไม่ว่าจะลองทำหลายๆวิธีแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องเล่นใหม่นะ <laughs> โอ้โนเมกาโลดอนเราหายไปนะครับ แต่ก็ช่างมันแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้ เรามาลุยกันนะ ในทะเลแปซิฟิก เศร้าใจแป๊บหนึ่งได้ไหม ไปลุย เราคือปลาฉลามผู้บักบั่น <laughs> แม้ตัวจะเล็กลง แต่เราก็จะไม่เลิกกินปลาแล้วก็มนุษย์ในทะเล เฮ้ย ทะเลแปซิฟิก ใครที่มีวิธีอะไรยังไงเนี่ยในการแก้ไขนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนจะได้รู้นะว่าอ๋อมันสามารถแก้ไขอะไรยังไงได้ หรือว่าเวลาที่เราเล่นไปเนี่ยเราต้องทำอะไรไหมนะครับ แต่จริงๆเวลาผูกกับ Google Play อ่ะมันก็ต้องไอ้นี่ปะ มันต้องแบบโหลดให้เหมือนเดิมปะอันนี้พี่ลองไปดูนะครับ ในส่วนของตัวไอเนี่ย Dragon Hungry อะไรเงี้ยนะครับ มันก็หายเหมือนกันนะ ค่ายเดียวกันเลย เพราะว่าเป็น <laughs> ผู้พัฒนาเดียวกัน เกมฉลามที่เรารักทำไมทำกับเราอย่างนี้ได้ ไม่นะ โอเค ช่างมันงดดราม่าไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราลงไปในทะเลกันนะ โอ้ ทะเลน้ำลึกปวดดี พวกเราปลาทั้งหลายแหล่ จริงๆอ่ะนะครับ เมื่อวานอ่ะมันต้องมีคลิปลงนะทุกคน แต่ว่าที่ไม่ได้ลงอ่ะมันก็มีสาเหตุเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน อ่าน Hungry Shark ปุ๊บเอาได้ประเด็นเลย สองวันนะ ก็คือ ไม่ได้เปิดไมค์นะ ไม่ได้เปิดไมค์เลยนะครับ มาแบบรู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่เอาเข้าแอปอัดแล้วทุกคน สรุปแล้วที่พีคๆเลยก็คือเรานั่งพูดอยู่คนเดียว <laughs> จนจบคลิปเลยที่ไม่มีอะไรเลย ให้ตาย เอ้ย อันนี้ไอ้ลามจะตายซะเถอะ ไอ้อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้อะไรเอ่ย อืม อะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเนื้อมนุษย์เนี่ย อร่อยจริงๆเลยมนุษย์ ขอกินหน่อยนะ มีไหม ไอ้พวกมนุษย์ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ นายตำรวจยิงเราเหรอ แกจะว่ายน้ำหนีเราไปไหน ว่ายหนีฉลาม แต่ว่าลงน้ำก็ตกฉลามกินซะเลย โอ้ย นี่เรานักสังหารมนุษย์ เราสังหารมนุษย์ไปมากมาย อันนี้ เอ้ย คนหนึ่ง ขอหม่ำหน่อยแล้วกันนะครับ เย้ย เจตสกีคิดว่ามีปัญหาอะไรกับเราได้แล้ว มีอีกไหม ขอกินหน่อย โอ้ย มนุษย์อ้วน เฮ้ย ขายเสื้อผ้าไม่ออก ลงไปก่อนโอ้อันนี้ฝูงปลา อืมโอ้ยอันนี้เรากินได้ไหมอุ้ยเรากินเขาไม่ได้เขาตัวโตกว่าเราอะนะ ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวเราเก็บตังค์สักหน่อยเราก็จะตัวโตเหมือนกัน อันนี้อะไรฮะอันนี้ไอ้พวกปลาน้อยอุ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าชนแมงกะพรุนกับระเบิดนะ ตัวแตกกันเลยนะเนี่ย มีอะไรในนี้ให้กินไหมครับ ผมขออ้อยเราโดนไอ้หลามกัดเหรอไอ้หลามตัวนี้เราสู้เขาไม่ได้อะทุกคนทำไงดี ให้ตายเออ มันตัวโตกว่าเรา ปลาหมึกเราก็ยังกินไม่ได้เพราะว่ามันพ่น เขาเรียกว่าอะไรนะพ่นหมึกใส่หน้าเรา นี่แต่ว่าแมงกับแมงแมงมันจะ <laughs> จะบอกว่าแมงกะพรุนจริงๆแล้วเป็นปลากระเบนแมงกะพรุนมาจากไหนล่ะ ไปฮะโอ้ยคิดถึงปลาวาฬที่เราเคยกินเมื่อตอนนั้นน่ะ นายน่ะโดนเรากินน่ะนะปลาวาฬ ในตอนนี้เราไม่สามารถทำอะไรนายได้เลย ความเจ็บปวดนี้ฝากไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันอ้ายอันนี้เป็นฉลามฉลามแบบ tiger shark ใช่ไหมอันนี้จำได้อุ้ยกัดสองทีตายเลย อะไรวะเนี่ยโหดร้ายกับเราหรือเปล่า เฮ้ยเราไม่ยอมรอบนี้เรามาพร้อมกับ add-on ยังไงล่ะเราจะดูทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามามาเลยไอ้เจ้าพวกมนุษย์มาเป็นเหยื่อของเราซะดีๆเรามี Mega Rush ยังไงล่ะเราจะดูทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาฮะ กินมันให้หมดยังไงล่ะถึงเราจะตัวเล็กเราก็จะกินเพราะว่าเราใส่ add-on มาเราจะต้องได้ตังค์ในจำนวนที่เยอะมาก แล้วเราก็จะกดคูณสองเพื่อที่เราจะได้ซื้อปลาไอ้ไอ้เจ้ามนุษย์ แกกล้าต่อสู้กับเราเหรอตรงนี้ดูดมาก่อนฮะโอ้ยนี่แหละคืออานุภาพของ add-on ยังไงล่ะ โอ้ Mega Rush มาโอ้ยตัวนี้แมงกะพรุนทั้งหลายแหล่แกโดนแล้วกินให้หมดแน่เป็นไงล่ะกินไปฮะมีปลาให้เราไหม ตรงนี้มีปลามีระเบิดตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ปลา ปลานี่ปลาเพชรเอ้ยกินมันฮะ เอ้ยเอ้ยยังไงก่อนเอ้ยเราโดนมันกัดว่ะมันก็สู้เราเหมือนกัน ฮ่าตรงนี้เมการัดหมดแหละ ให้ตายเมการัดหมดก็กลายเป็นฉลามผู้น่าสงสารแต่ว่าก็ได้ตังค์มาสี่พันนะนะกับเพชรอีกหนึ่งอัน มีอะไรให้ผมกินไหมครับตรงนี้ผมขอกินหน่อยโอ้อร่อยมาก รสชาติดีเอาล่ะตรงนี้โกรัสมาเมื่อมีโกรัสทุกอย่างมันก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะนะโอ้ยตรงนี้ดูดครับดูดโอ้ยตรงนี้ไอ้ฉลามพวกนี้เนี่ยมันสู้เรานะทุกคนไอ้แกจะสู้ปลาฉลามหัวค้อนหรือไงล่ะ อืมโกรัสมาอีกรอบหนึ่งให้ตายเถอะ มาเลย มาครับผมขอกินหน่อยขอแบบเยอะๆบุ้มบุ้มหน่อยครับมีอะไรบุ้มบุ้มให้ผมเอาโกรัสมาอีกรอบหนึ่ง มาแล้วขอบุ้มบุ้มหน่อยฮะโอ้ยตรงนี้ปลาฉลามตัวเบลอฮะ ถ้าเราไปเจอเขาเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้แน่เราจะปล่อยเขาไปนะไอ้พวกเรือดำน้ำเนี่ยเราไม่สู้เขาหรอก รอให้เราตัวโตอีกสักหน่อยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้ยังไงล่ะทั้งมนุษย์ทั้งปลาฉลามมันอะไรนักหนาวะเฮ้ยเอ้ย เกมมาโอ้กินไม่ได้ใช่ไหม กินไม่ได้ก็ต้องว่ายหนีไปก่อนนะ อืมรสชาติดี อ่า ไอ้เจ้าพวกปลากระพงพวกนี้เนี่ยแกจะต้องมาเป็นเหยื่อเราให้หมด เออเพราะว่า เราต้องการตั้งเนื้อตั้งตัวโอ้ยตรงนี้ทำไมมีปลา วาฬสีน้ำเงิน เอ้ยโดนกัดขอโทษครับโอ้ยระเบิดอันนี้ไม่ได้ โอ้เกือบได้อย่ากัดเราโอ้ยระเบิดไอ้ตะกี้เนี่ยถึงกระตุยเลยนะทำเป็นเล่นนะ ตรงนี้มาแล้วขอดูหน่อยครับมีอะไรให้ผมกินบ้างไหม โกรัสที่มี add-on นี่แหละดีที่สุดแล้วทุกคน แล้วเราก็กลับมาเป็นปลาฉลามโง่ๆเหมือนเดิมรอโกรัสใหม่ทีนึงก่อนนะนะโอ้ยตรงนี้เขาชนไอ้นี่เองโอ้แล้วตรงนี้เราดูดดูดครับมามาเลยฮะโอ้ให้ตายมีอะไรอีกไหมผมขอกินหน่อยสิ โอ้อร่อยเลยฮะกินเยอะเบอร์นี้ เอ้ยไอ้พวกปลาฉลามตัวลงตัวเล็กอย่ามาซ่ากับพี่น้องอุ้ยมนุษย์มนุษย์โอ้ย เขากำลังจะยิงอ้อขอโทษ โอ้โอ้โอ้ออกไปออกไปจากตรงนี้ก่อน อันตรายเหลือเกินแล้วโกรัสมาอีกรอบนึงโกรัสมาอีกรอบเราก็ต้องการตังค์นะโอ้ยขอตังค์หน่อยครับผมขอตังค์หน่อยฮะ อืมชนมันให้หมดชนมันให้หมดโอ้ ตรงนี้ ไม่เราตายเหรอโอ้ เฮ้ยแต่ว่าเราจะเกิดใหม่อ๋อ เพราะว่าเรามี add-on เราจะเกิดใหม่ฮะเราจะเกิดใหม่มากินมันให้หมด ขอกินหน่อยมา โอ้ตรงนี้อยู่บนบกอย่างนี้ก็ไม่ได้กินอะไรป่ะขอกินหน่อยดิ ใครที่มันทำร้ายเราเราจะกินมันให้หมดฮะโอ้ยตรงนี้ยังไงก่อนเมกะรัดหมดแล้ว โอ้ย โอ้โอ้ what the โอ้ยขอโทษได้ไหมล่ะ กินก่อน โหดเหลือเกินทำไมรอบนี้ปลาฉลามตัวโตมันเยอะจังเลย กินปลาเล็กก่อนฮะโอ้โห ก็ไปอยู่ใกล้ระเบิดระเบิดอันนี้โดนทีเดียวตายเลยเราอุตส่าห์คืนชีพมา เออให้ตายมีอะไรให้ผมกินไหมเนี่ยปูอ่ะ กินปู โอ้โน เกือบตุยฮะจะตุยแล้วอุ้ยมนุษย์ช่างมันโอ้ยตายจริงจัง ขอเกิดใหม่อีกสักรอบสิ ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะไอ้พวกระเบิดทั้งหลายแหล่เนี่ยทำไมมันถึงได้รังแกกันเบอร์นี้ ชนมันให้หมดฮะ เราจะกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า รังแกกันเหลือเกินรังแกแม้กระทั่งปลาฉลามเล็กๆเนี่ยเฮ้ย รู้สึกดี ขอกินก่อนไอ้พวกปลาเออไอ้พวกปลาเล็กที่กำลังจะบอกไอ้พวกปลาฉลามปลาฉลามมาจากไหนล่ะ มันคือปลาเล็กๆยังไงล่ะอุ้ย ตรงนี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะฉมวกที่ยิงผ่านแล้วด้วย มีอะไรให้ผมกินไหมครับแถวนี้ผมขอกินหน่อยผมก็แค่ปลาฉลามอดอยาก ที่ต้องการจะกินเขมือบทุกสิ่งทุกอย่าง อร่อยมาก อร่อยมากแต่ว่ากำลังจะตุยถ้าเราไม่ได้กินอะไรเนี่ยเราจะตุยแล้วนะทุกคนโอ้โอ้ขอโทษ โอ้ อ้าตายอีกรอบนึงเลยเหรอ โอ้เราโดนทั้งคนทั้งปลาเมกะโลดอนกัด ให้ตายเถอะโอ้ดูดิ ใครมันจะไปสู้ไหวล่ะเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ Hungry Shark นะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามเข้ามานะตรงนี้ยอด sub เราใกล้จะถึงร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆครับในส่วนของยอดวิวนี่ยิ่งเหลือเชื่อนะทุกคนยอด sub น้อยมากแต่ยอดวิวนี่หลักหลายร้อยเลยนะครับบางคลิปเนี่ยหลักพันกันเลยทีเดียวก็ขอบคุณทุกคนครับที่ให้ความสนใจนะแล้วก็กดติดตามกันเข้ามาครับ อี พี นี้กับ Hungry Shark World ก็ประมาณนี้นะครับผมอยากให้เพิ่มเติมอะไรในการทำคลิปนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนให้มันดูสนุกหรือว่าน่าสนใจเนี่ยทุกคนก็สามารถคอมเมนต์นะครับแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวจะเอาไปปรับปรุงนะ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ